สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้ทำส้มตำลาวยั่วๆ ลาวพี่น้องเออ มาเลยวิธีทำส้มตำพี่น้อง ใส่หัวเทียม ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มาก ใส่ดีปลี 3 เดาะพอ ดีปลีสด แต่ก็ดีปลีแห้งสัก 2-3 เดาะพอพี่น้อง เผ็ดขนาด พอ ยั่วๆ ยั่วๆ ยั่ว เดี๋ยวพี่น้อง ใส่ถั่ว ถั่วฝักยาวของบ่าวสิทธิ์พี่น้อง ถั่วฝักยาวใส่แครอทกันพี่น้อง ของบ่าวสิทธิ์ยั่วๆ เลยพี่น้องเออ ตำเองแซ่บเองพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง ยั่วๆ พี่น้องเออ ยั่วๆ ได้พี่น้อง เดี๋ยวยั่วๆ ตามทีก่อนพี่น้อง อ๋อ ได้ ไอ้หน้าบอกก่อนเลย ใส่กระเทียมพี่น้อง ยั่วๆ พี่น้องเออ กระเทียมแบบแดงแบบเหลืองก็มี ไม่ต้องใส่มาก ลูกเล็กนี่หรอยพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บให้แค่ไหนพี่น้อง ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆ พี่น้อง แล้วก็น้ำ ใช้น้ำปลาร้าของใหม่ แซ่บๆ พี่น้อง ทัพพีพอเค็มพี่น้อง ใส่น้ำถั่วเทียมดองพี่น้อง พอพี่น้อง น้ำถั่วเทียมดอง พอ แล้วก็น้ำปลาพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ผงชูรสพี่น้อง เทไปเลย ของบ่าวสิทธิ์ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง ยั่วๆ กันเลยพี่น้อง ยั่วๆ กันเลย ยั่วๆ เลย เดี๋ยวน้ำตาลละลายก่อนพี่น้อง ยั่วๆ เลย ไม่ กินกับแคบหมูเดียวพี่น้อง กินกับแคบหมูพี่น้องเออ แคบหมู แคบหมู แต่ว่าใครเอาแคบหมูตักมานะพี่น้องนะ ถ้าใครเอาแคบหมู แคบหมูถ้าใครเอาตักมาเลย ชิมก่อน กัดส้มนาวพี่น้อง กัดถึงแล้ว ไม่กัดเปลือกพี่น้อง ไม่ได้กินส้มนาว ได้เปรี้ยวพี่น้องกันนะ ได้เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว ยั่ว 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 ไม่ ไม่ ชิมก่อน หรอยพี่น้องเออ เดี๋ยวใส่ปูเค็มเลยพี่น้อง ใส่ปูเลยพี่น้อง ปูก็ใหม่ๆ จริงๆ พี่น้องเออ ฮะ ได้ไปกันนะ เดี๋ยวพ่อกินเอง เดี๋ยวพ่อกินเอง กินหรอย ฮะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างสะอาดแล้ว ไปพี่น้อง ใส่มะละกอเลยพี่น้อง มะละกอ แครอทพี่น้อง ชิมจะช่วย ได้พี่น้อง ฝีมือบ่าวสิทธิ์พี่น้องเออ สุดเบอร์พี่น้องเออ เก็บแคบหมูแล้วพี่น้อง พี่น้อง แล้วที่พี่น้อง หรอยไหม หรอยเลย แต่ว่าน้ำก็หรอยเลยพี่น้อง เดี๋ยว หรอยไหมพี่น้อง เดี๋ยวเทตับไปเลย เทตับเลยพี่น้อง เอ้ย ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเออ ยั่วๆ เลยพี่น้องเออ ตาเติบพี่น้อง พี่น้อง สุดยอดพี่น้องเออ ฮะ พี่น้อง มา นี่ผักเหนาะพี่น้อง ไม่ ผักเหนาะ เนี่ยผักเหนาะไว้เนี่ยพี่น้อง ผักบุ้ง แล้วผักเนี่ย ผักออร์แกนิก เลยแล้ว เลยผักออร์แกนิกพี่น้อง ฮะ เออ ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยว มา เดี๋ยวยกได้ทุกๆ พี่น้องเออ เดี๋ยวยกได้ทุกๆ ได้เลยเห็นพี่น้องเออ เนี่ยแคบหมูพี่น้อง โรยแคบหมู ถ้าใครเอาแคบหมูแคบไรตักเก็บมานะพี่น้องนะ ตักเก็บ แคบฟ้าแคบเขียว ได้เป็นพี่น้อง ตักมาเลย ได้เลยพี่น้อง มีตรงบ้านฟ้า บ้านฟ้า บ้านเขียวพี่น้อง ตักมาได้เลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง แคบหมู ไอ้ยา ตั้งไม่อยู่นะ ได้ มาต่อพี่น้อง กินส้มตำบ่าวสิทธิ์มาพี่น้อง หรอยแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลมพัดพี่น้อง ลมพัด ก็มาพี่น้อง รีบไป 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 งามพี่น้องนะ ลมพัด บ่าวสิทธิ์ตำหรอยครับพี่น้อง พูดเลย ตั้งไงอะ อะไรนะ แคบหมูถูกบ่าวสิทธิ์ตำเหรอ เฮ้ย ถุงละ 50 นี่พี่น้อง ตักมาเลยพี่น้อง ใต้คลิปก็ได้ ตักมาเลยพี่น้อง ตักมาเลย ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์เข้าไปตอบให้ ส่งทั่วไทยพี่น้อง ส่งทั่วไทย แคบหมูทำเองพี่น้อง เรารสไหนก็ได้พี่น้อง รสต้มยำก็มี รสดั้งเดิมก็มี รสปาปริก้าก็มีพี่น้อง มีหลายรสให้เลือกพี่น้อง แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง ปูอร่อยไป ปูอร่อยไป เดี๋ยวเรียวเลยได้กี่นาทีนะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บก่อนพี่น้อง ก็ยอมแคบหมูตั้งมาเลยพี่น้องนะ มีตามที่รถเนาะ เอามาใต้คอมเมนต์ก็ได้ ใต้ก็ได้ ใต้คลิปก็ได้พี่น้อง เอาพี่น้อง ถ้าบ่าวสิทธิ์กินไม่ถูกปาก กินมูมามต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางใหม่ของพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาอะไรมาฝากพี่ฝากน้องหลาว เมนูอะไรหลาวพี่น้อง รอรับชมนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง